สวัสดีจ้า วันนี้แม่อิ๋วก็พามาดูต้นอะโวคาโดนะคะ อะโวคาโดที่สวน อันนี้ต้นนี้เขาสูง สูงแบบเท่ากับหัวเราแล้วเนี่ยจ้ะ ลักษณะใบของเขาเนาะ ใบของเขา อันนี้เป็นต้นที่ปลูกด้วยเมล็ดนะคะ คือว่าคุณยายนะคะ เอาเมล็ดมาลงปลูกแล้วมันก็เกิด ลองเอามานี้ดูไม่ค่อยได้ดูแลเขาเท่าไหร่ค่ะ จะเป็นเชื้อราเนาะนี่ค่ะ เชื้อรา แล้วเป็นไงคะใบเขาน่าจะอร่อยแหละเนาะ ไม่ว่าจะเป็นต้นทุเรียนหรือต้นอะโวคาโดใบน่าจะอร่อย แมลงกินก่อนเลย เขาต่อยอดเยอะเหมือนกันนะคะนี่ เขาได้ปุ๋ยเนาะ ใส่ปุ๋ยให้เขา แต่ว่าเป็นเชื้อราเนี่ยแหละค่ะ ก็ขอให้รอดได้สักต้นเนาะ ขอให้รอดให้แม่สักต้นได้กินลูก โอ้ย ทำไมกล้องเป็นอย่างนั้น ปลูกยากเหมือนกันค่ะสำหรับอะโวคาโด พอๆกันกับต้นทุเรียน พอๆกันเลย เพราะว่าแมลงชอบค่ะใบอะแมลงชอบ กินหมดเลยจ้ะค่ะ แล้วพบกับแม่อิ๋วใหม่ค่ะ ถ้ามีลูกยังไงแม่อิ๋วจะถ่ายให้ดูอีกเนาะ มีต้นเดียวแค่นั้นแหละค่ะที่สวนนี่